สวัสดีครับผมยินยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Begin My Project นะครับสำหรับสิ่งที่ผมนำมารีวิววันนี้ก็คือ BFT-DBT ศูนย์สี่ สอง นั่นเองเป็น Booster Deck นะครับ กับชื่อชุด Shine Super Sun Dragon นั่นเอง หน้ากล่องมาเลยก็เป็นเจ้า Dragon Force ของไกโตะคุงนั่นเองครับผมทีม คนสุดท้ายของ เป็นตัว Dragon Force ของ Darkness Dragon World นี่ครับก็หลังจากที่กาโอกับทัตสึคุนี่เขา ได้ Dragon Force ไปกันแล้วเรียบร้อยไกโตะก็เกิดอาการ น้อยเนื้อต่ำใจนะครับทำไมกูไม่ได้ Dragon Force สักทีหนึ่งออกมาก็ออกมาทีหลังนะครับแต่ว่าความสามารถดุดันและเด็ดดวงแน่นอนนี่ มาเป็นสามตาเลยโคตรเท่ อ่ะ ก็ไอตัวศูนย์อันนี้มันเป็นคีย์สองนะศูนย์หนึ่งก็รีวิวไปเรียบร้อยเมื่อคลิปก่อนนี่อันนี้ก็ลงเป็นคลิปถัดไปเลยนะครับทุกคน ใครยังไม่ได้ดูคลิปหนึ่งก็กดตัว ไอ บริเวณนี้แล้วมันก็เข้าไปดูในช่องกดหาดูกันได้ครับอ่ะ ก็สภาพกล่องนะครับเป็นสีเขียวอันนี้เป็นบูชิโร่แล้วก็เป็น buddyfight Triple D ภาษาไทยนั่นเองอันนี้ก็ ตัวละครประจำอะไรก็ว่าไปนะครับ อ่ะข้างหลังมีอะไรกันบ้างนะครับอันนี้ก็เป็น คิว อาร์ Code ดูการ์ดแต่ไม่ต้องใช้ครับเพราะเดี๋ยวเราก็เปิดดูกันแล้วทุกคน เป็น Darkness Dragon World ถึง ยี่สิบ ใบกับ Hero World สามสิบสอง ใบแล้วก็มี Dual Card ถึง สี่ ใบแล้วก็เป็น การ์ดชุดการ์ดเสื่อมนะครับชุดนี้ก็หมายความว่ามันไม่สามารถแกะออกมาแล้วเล่นได้เลยแน่นอนเพราะว่าการ์ดมันมีหลาย world มากๆแล้วก็มี flag มีอะไรด้วยมันเป็น booster นะทุกคน การ์ดทั้งหมดห้าสิบหกใบแล้วก็มีการ์ดเรืองแสงถึงสองใบเนี่ยซึ่งปกติคือเขาจะให้มาแค่หนึ่งใบถูกไหมแต่วันนี้ให้มาถึงสองก็ถือว่า เป็นการส่งปิดท้าย booster ของภาค Triple D ได้อย่างสุดยอดมาก นี่ ถ้าเกิดเทียบกับ World ของครั้งที่แล้วแล้วนี่มันค่อนข้างอันนี้คืออันนี้คือขีดหนึ่งนะที่รีวิวไปก่อนหน้านี้อันนี้คือขีดสองที่จะรีวิวนะ นี่ เห็นไหมค่อนข้างจะแตกต่างเลยอันนี้คือแบบว่า Darkness กับ Hero นี่คือเหมาเลยอ่าแล้วก็อันนี้ก็ มีเป็นติ่ง Hero World มาสองใบก็ไม่แน่ใจว่าเขาคิดอะไรกันอยู่นะครับแทนที่ จะเอาไปรวมๆกันซะให้มันหมดเลยก็ได้เออ ช่างมันแล้วกันโอเค เราไปเริ่มการรีวิวกันเลยดีกว่า ฟึบ เปิดออกมาสิ หาทางเปิดอยู่ บางทีเราก็เก็บมันไม่ได้อ่ะ เปิดออกแล้ว มีหน้ากล่องกับ Dragon Force ของไกโตะนะครับ เดี๋ยวผม อ่านในนี้ดีกว่าความสามารถของ Dragon Force ไกโตะนะ จะได้มีความจะได้รู้ความสามารถแบบชัดๆกันไปเลย นี่ออกมาที่หลังมันย่อมเก่งกว่าอยู่แล้วหรือเปล่าไม่ใช่หรอก มันจะดึงความสามารถออกมาได้โหด มากๆเลยนี่ ก็อันนี้ก็เป็นปลดปล่อยธรรมดาเหมือนกันเหมือนทั่วไปนะครับของเออต้องมีคำว่าอาบิเกียอยู่ในชื่อการ์ดพลังชีวิตอะไรหกหน่วยก็ว่าไปก็เหมือนกับตัว เอ่อของ Star ที่เป็นแจ็คหรือว่าจะเป็นของ Dragon World ที่เป็นบอลนะครับก็เหมือนกันเลยอ่ะ เป็น อี คิว Cost นะครับจ่ายสองเกตแล้วก็การ์ดใบนี้ ในสนามไม่สามารถถูกทำลายไม่ถูกไม่สามารถถูกนำกลับขึ้นมือนะครับความสามารถของการ์ดไม่สามารถถูกยกเลิกได้ก็คือเหมือน Dragon Force อีกสองตัวที่ เพิ่งออกมาก่อนหน้านี้ไปเลยนะอ่ะแล้วก็ มันจะแตกต่างกันตรงนี้แล้วก็คือเมื่อการนี้โจมตีหรือการโจมตีของการนี้ถูกยกเลิกครับนำการ์ดสามใบบนสุดจากกองการ์ดคู่แข่งลงช่อง drop และเราได้รับพลังชีวิตหนึ่งหน่วยหนึ่งหน่วยแล้วก็มี penetrate ด้วย หนึ่งหน่วยไม่หนึ่งหน่วยธรรมดานะต้องหนึ่งหน่วยเออ มีเครื่องหมายตกใจแม่งตั้งสามตัวเนี่ย เพื่ออะไร อ่ะ ครับผมก็ เอาเป็นว่ายังไงก็ถ้าเกิดเราตีเขาไม่เข้านะโดยเฉพาะการเราไปเจอพวกไอโลต่างๆหรือว่าการ์ดกันต่างๆเนี่ย ก็ตัวนี้ก็ช่วยได้ดีเลยแล้วก็ช่วยถม drop อีกฝ่ายด้วย ซึ่งเป็นลูกเล่นของ Darkness ในสายนี้อยู่แล้วอืม โอเค เราพร้อมรีวิวกันต่อไปเลยแล้วกันฟึบอืม Abigail Last Days Violence นะครับปึ๊บอืม เครื่องแบบควบคุมงานเลี้ยง Belzer Frizz นี่นี่ก็เป็น เจมโคนเฟกิวเลอร์นะครับนี่เป็นเจมโคนอีกอันหนึ่ง ยมรุตมินจาก ไกโตะนะครับ เนี่ยขนาดเป็น Dungeon World ไกโตะยังมากล่องนี้ Darkness เขาคุมจริงๆครับ สายลมระเบิดทมินเดสนาปาม เออเดี๋ยวนะ มันไม่ใช่เออมันไม่ใช่เป็น dungeon เดี๋ยวนะไม่มี Darkness โทษทีไม่เห็น อืม อ่ะต่อไป คมดาบวายุทมินเดรอสกิกาดรอยกิกันเทส รองกัปตันหน่วยไรเชนเซอร์ควิกคอมเน็กเอ้ยควิกคอนเน็กมาร์คทูนะครับ ผนึกคุ้มกองบอยโฮ มังกรรอยแผลศักดิ์สิทธิ์ผู้ถูกประทับสติ๊กมามาหา <laughs> หัวหน้ากองอัศวินแห่งวันซิโลกาโทสนี่สัญลักษณ์ร้อยอสูรใช่ไหม ใช่ปะเหมือนจะใช่ ผมบอกผิดก็บอกผมด้วยนะแต่มันคือสัญลักษณ์ร้อยอสูรใช่ไหม เหมือนไอ้นี่เป็นร้อยอสูรปลอมปะ เนี่ยอันนี้คือร้อยอสูร มังกรทมิฬอสรพิษผู้ที่มีหน้าบุดบึ้งบานแสบ ทำไมชื่ออธิบายมันยาวจังวะ อ่ะมังกรวรรณทมิฬผู้ลืมตาตื่นอบิเกลนะครับ ข้ารับใช้ผู้ทรยศเบลเซกัส แบ็กบาร์กบอลดาร์กงนกแห่งฝันร้ายเออทุกคนหยุดคลิปดูเอานะความสามารถผมคงไม่ได้บอก อันนี้ก็ลองปรับมุมกล้องใหม่ให้มันแบบว่าเข้ามาชัดๆมันจะได้ มีความสามารถอ่านอะไรได้ชัดมากขึ้นอ่ะ คมดาบสุวิญญาณซักชิออน กิกาดอยบิ๊กเกส แกนคาลิเบอร์อาวาทอเรียสนะครับ นักรบเครื่องแบบโพลิฟิล เลสคิวดราก้อนมาร์คเบเบอร์ ผนึกคุ้มเกาะเอลิเมนต์รีเทิร์นครับ ผนึกคุ้มเกาะเกตแอนด์รอก็ความสามารถเห็นชื่อก็น่าจะรู้แล้วคืออะไร อันนี้จะเป็นไอ้นั่นอีกแล้วนะครับผม Force Element Master Zeta นะครับ อ่ะต่อไป เจมโคน Wall Replica นะครับเป็นเจมโคนอีกแล้วเจมโคนกับเซต้ามีเยอะมาก อาวุธโลกจำแรงเจมโคนเจมโคนอีกแล้วครับทุกคน พายุฝนทมิฬซีคอน โอบิโทรี เขี้ยวเล็บแห่งความตายสีดำเกลแฟง เดสนาปามกรายคอ เบสโซเยอร์ฟอร์ม ลาเพชเอโซเยอร์ฟอร์ม ไกเกรนเดอร์ศูนย์สามนะครับ ไลท์เชนเจอร์เบสเอ่อแบลส เมกาดอยฮิล กายาเหล็กไหล ผนึกคุ้มเกาะหนึ่งเมืองหนึ่งหมื่นดีพัท อสูรวายุเคโมน หน้าตาเหมือนลิงไม่เหมือนอสูร อสูรวายุคุโรลอน ไม่ใช่อสูรนะหน้ามันลิงชัดๆนี่ครับนักตอบคำถามทมิฬบิม บิสเทเยอร์ กวีมังกรทมิฬเดสเทรช ชีวิตทมิฬนอต โซสตีล เอนิมี่วอลเออทำไมดังนี้เวลาพวกเป็นเมจิกอะไรเนี่ย ชื่อมันจะสั้นๆถ้าเกิดเราไปเทียบกับอีพวก เออเนี่ยอีพวก monster ทั้งหลายเนี่ยโอ้โหไล่ยาวมา หลายบรรทัดเหลือเกิน ข้ามช่วงบ่นๆไปนะครับทุกคน Guardian Mode Retal Rescue Dragon Wave Riser Light Changer Planet Age กวีสงคราม Reporting Big Machine Sledge เอ่อ Sledge Hammer อสูรเพลิง อีเฟสทีโอ อสูรวารี ฮิลดาอุรุส อ๋อ พวกอสูรอะไรนี่เยอะเนาะ ไม่มั่นใจว่าก่อนอันนี้มันจะมีพวกอสูรพวกนี้เป็นแบบมอนธรรมดาไหม หรือว่าเป็น Impact มอนหมดเลย อสูรโคลน ไอโท มันต้องมีอสูรไฟ เอ้ย อสูรไฟไปยังวะ เออ อสูรไฟไปแล้ว เป็นอสูรเพลิงนี่เอง อ่ะ อสูรโคลนโบโบลอสนะครับ แกมีโคลนสองตัวเลยเหรอ ค้อนเหล็กแห่งความยุติธรรม อ้าว นี่เลยใบสองอันที่เขาบอกจะแถม อันนี้ได้เป็นอสูรสงครามก่อเหล็กเซตตานะครับ ก็ถ้าเกิดใครเล่นสายเซตตาก็มีอสูรสีต่างๆมาให้เลือกเยอะแยะมากมายเป็นขบวนการห้าสีนะครับทุกคน เออเดี๋ยวขึ้นรูปดีกว่า อ่ะ อันนี้คือรูปของการ์ดทั้งหมดที่แถมใน เอ้ยไม่ใช่การ์ดทั้งหมดเป็นการ์ดที่สุ่มให้ในตอนหลังกล่องนะครับ ซึ่งจะมีสองใบมันแตกต่างกับทุกครั้งมากเลย เพื่อปกติคือเขาจะให้มาแค่ใบเดียวแต่วันนี้ให้มาตั้งสองใบใจดีมากๆเลย ใบสุดท้ายครับจะเป็นอะไร ผมจะได้บอลโซเลียหรือไม่ ผมอยากได้การ์ดสีขาวมากๆเลย เออ ไม่ขาวแหละ ให้ทายนะ มันต้องเป็นเจมโคนผมว่ามันต้องเป็นเจมโคน ปั๊บ อ้าว ไม่ใช่ อ่า ไม่ได้เจมโคนครับผม นึกว่าจะเป็นเจมโคนอีกซะแล้ว กับมังกร มังกรมรณะทมิฬ ผู้ลืมตาตื่น อาบิเกลนั่นเองก็เป็นอาบิเกลที่เป็น buddy rare นะครับ อืม คนที่เล่นดาร์สเก็คงจะได้อยากได้อันนี้กัน แต่ว่าโดยรวมคือผมเฉยๆกับกล่องนี้ เพราะว่าผมไม่ได้เล่น มันไม่มี world อะไรที่ผมเล่นเลยทุกคน ผมก็อาจจะให้ข้อมูลได้ไม่เยอะนะสำหรับกล่องเนี้ย เออ โทษ โทษ โทษตรงนี้ด้วย ขอโทษ ขอโทษตรงนี้ด้วย เพราะว่าข้อมูลให้ไม่ได้เยอะมาก เพราะว่าไม่ ไม่ได้มี world ไหนเล่นเลยในชุดนี้ เออ อ่ะครับผมก็เป็นไงกันบ้างครับ สำหรับการรีวิวก็จบลงไปเรียบร้อยแล้ว เออ กล่องนี้มันออกวันที่ สิบหก มกราคมทุกคน ซึ่งมันผ่านมาแล้วแหละ ก่อนวันที่คลิปนี้จะลงอ่ะ แล้วก็หนึ่งเดือนหลังจากนี้ เซเว่นอีเลฟเว่น ก็มีแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้การพวกนี้ก็น่าจะทยอยไปวางตามร้านค้าใกล้บ้านทุกๆคนแล้ว แล้วก็ไปลองจับจ่ายหาซื้อเป็นเจ้าของกันได้ครับ ชอบอันไหนก็เลือกอันนั้น จะเป็นขีดหนึ่งหรือขีดสองก็ดี แล้วก็ไปดูรีวิวประกอบการตัดสินใจกันได้เลยครับ ตามสบาย อ่ะ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผม ก็คลิปหน้าจะเป็นการรีวิวอะไรนะครับ ก็ฝากติดตามช่องของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe กันนะทุกคน